โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมพี่ๆน้องๆทั้งหลายแหล่ทุกคนทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาโปรโมทเซิร์ฟ Good Night C นะครับผมก็ พอเข้ามาในเซิร์ฟมันก็จะมาอยู่ตรง spawn นะครับผมอันนี้ก็วิธีการล็อกอินของ Good Night นะครับผมก็ นี่นะครับตามนี้ครับ นี่โอเค เป็นแนวแฟน แฟนตาซีนะครับ มีอะไรก็แจ้งแอดได้หมด โอเค แล้วก็ตรงนี้อะไรก็ไม่รู้นะครับคือบอกไว้ก่อนครับที่ผมมาทำคลิปแบบนี้เพราะ เพราะว่าผมไม่มีคลิปจะลงนะครับผม ก็ขอโทษที่หายไปสักประมาณหนึ่งเดือน แต่ว่าก็ได้ลงคลิปไปเมื่อวานแล้วนะครับผมก็เป็นเล่น แอล แอล นะก็ดูดู ดู ดูเกมอื่นด้วยนะครับ ไม่ใช่ดูแต่เกมพวก Minecraft อย่างเดียวเด้อเออ อะไรอ่ะยศให้ฟรีสุดเฟี้ยวเอาสายเอาใจสายเติม นี่ครับตามนี้ครับเติมครบสะสม หนึ่งพัน ความสามารถพิเศษ ก็ตามนี้เลยนะใครจะเติมก็เติมได้นะครับผม ก็มียศ วี ไอ พี ด้วยนะครับผมก็เติม เก้าสิบ ได้รับทันทีอะไรอย่างงี้ครับโอเคถึงมีซีซั่นสี่นะ ก็ดูตามภาพ อันนี้ก็คือน่าจะเป็นของฟรีนะครับผม โอเคเอามาด้วยอันนี้ของตาม YouTube นะครับผม เซิร์ฟนี้เขาไม่ได้จ้างผมนะแต่ว่าผมไม่มีคลิปจะลงไงเออเลยมาโปรโมทดีกว่า อันนี้อ้าว อ้าวไม่เห็นได้อะไรเลย แล้วก็อันนี้ก็นะอ้าว อ้าว เหมือนเกมมันจะบางนะครับเพราะว่าตอนแรกมันยังมีขึ้นอยู่เลย เดี๋ยวผมจะพาไปยิงให้ดูสักหน่อยละกัน แล้วก็ นี่ก็เป็นเซตนะครับเพิ่งได้ประมาณกี่ซีซั่นเองเนี่ย น่าจะประมาณสองซีซั่นนะครับก็ โหตามนี้เลยนะผมว่ามันก็สุดอยู่นะครับผม ก็เฟี้ยวอยู่ก็ได้อยู่นะ แล้วก็มีรายละเอียดราคาของด้วยนะครับผม นี่สิบยี่สิบตามนี้เลย เออ แล้วก็เออลืมข้ามไป จะแล้วก็มีเอ่อพวกมิตรงมิติกด้วยนะครับ แลกแลกได้นะแต่ตอนนี้คือผมไม่รู้ว่า คือตอนนี้คือผมไม่รู้ว่าไอ้นี่ คือตอนแรกอะมันจะมีของให้ใช่ไหมตอนแรกมันจะมีหมื่นแดงให้ตรงนี้นะครับ รับได้ทุกวันแต่ทีนี้ทำไมเมื่อกี้ผมกดตอนก่อนอัพคลิป ตอนนั้นยังมีอยู่เลยแล้วมันก็หายไปไหนไม่รู้ รู้อยู่ในตัวหรือเปล่า ก็ไม่มีนะ ในคลังก็ไม่มีนะครับอันนี้ที่ทิ้งถังขยะนะเออ ถ้าใครอยากให้ผมสอนโหลดหรือว่าสอนเล่นก็บอกได้เลยนะครับผม เออ เออแล้วก็มี มี พี วี พี นะครับผมอันนี้ก็คือแมปลงเซิร์ฟเราก็สามารถกดไปได้แล้วมีห้องหนึ่งด้วย ตอนนี้ก็ในเซิร์ฟก็มีอยู่กันสี่คนนะครับเดี๋ยวจะไป ฟาร์มบอสให้ดูนะครับเดี๋ยวหาก่อนนะว่ามันมี map ฟาร์มไหมวะ เออผมหาแป๊บหนึ่ง อ๋อเหมือนไม่ไม่เอ๊ะทำไมไม่มี map ฟาร์มวะ map ฟาร์มอยู่ไหนวะ ผมหาไม่เจอว่ะทุกคน ไม่รู้ว่าเซิร์ฟเซิร์ฟนี้เขามีหรือเปล่า คลิกลง ลงไปยิงกันด้วยนะครับผม เอส สาม อะไรกัน ก็คลิปมันสั้นก็ขออภัยนะครับผมเพราะว่าเซิร์ฟนี้ยังไม่มีคนเล่นเยอะเกินนะครับผมไม่ยังไม่ค่อยมีคนเล่นนะครับ เดี๋ยวจะ เออ ก็คือคือ แล้วก็เวลาใส่หมวกก็เดี๋ยวดูนะ พิมพ์ตามนี้อึ๊บเอา โอ้ย ก็ใครจะให้ผมสอนเล่นก็สอนบอกได้เด้อเออ ไม่มีใครเล่นกับกูเลย โอเคครับ ก็ผมก็มาเข้าเซิร์ฟเซโซนสามเรียบร้อยแล้ว เฮ้ยคุ้มตกใจเลย ไหนกดอ่ะ ได้หมดอ่ะ ดูดิครับ แอปมีใส่หมื่นเอ็กคอร์ดมีกล่องด้วย ได้รับอะไรอ่ะ เปิดกล่องได้ด้วยครับทุกคน เดี๋ยวเปิดกล่อง ไม่ได้เลยอุ้ย
What? What the fuck?
โอ้ดูดิเขาเล่นหมื่นกันนะครับ ก็เล่นได้นะครับ แอดมินก็เหลี่ยมอยู่นะครับผม ก็เข้าเซิร์ฟมันกันมาเล่นได้เด้อเออ ก็ขอจบการโปรโมทแค่นี้แล้วกันเนาะ ก็คือผมแค่มารีวิวเฉยๆนะครับ เพราะว่าคนมันไม่ค่อยมีอะไรเล่นนะครับผม โอเคผมไปแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยละกันผมไปก่อนนะ โชคดีโชคดีไปรีวิวเซิร์ฟอื่นต่อนะ